สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเรามีเมนู ทอดมันเห็ดมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยค่ะ ค่ะก็มีเห็ดเข็มทองนะคะ500 กรัมนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะมา ตัด เอาโคนมันออกนะคะ ค่ะเราก็จะตัดออกแบบนี้นะคะ ค่ะตัดเป็น3ท่อนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างทำความสะอาดกันนะคะ ส่วนที่เป็นก้อนนะคะ แล้วก็จะมาฉีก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 ออกนะคะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำทำความสะอาดกันนะคะ จากคนที่เป็นก้อนนะเป็นชิ้นใหญ่นะคะจะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆให้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะได้แล้วนะคะ ค่ะเราก็เตรียมน้ำสะอาดนะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาดเห็ดสัก 2-3 รอบนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปพักเอาไว้ก่อนนะคะ พักให้เห็ดของเรานะคะสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นกันนะคะ ค่ะเราก็เตรียมใบมะกรูดนะคะ ฉีกเอาก้านแข็งๆออกนะคะ ที่เป็นก้านตรงกลางออกนะคะ ค่ะฉีกแบบนี้นะคะ ค่ะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปซอยใบมะกรูดกันเลย ค่ะซอย เป็นเส้นเล็กๆนะคะ ค่ะซอยจนหมดเลยนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกส่วนผสมกันนะคะพริกแกงเผ็ดนะคะ100 กรัมนะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบ80 กรัมนะคะ ค่ะไข่ไก่3ฟองนะคะ ไข่ของเราเป็นไข่ขนาดเล็กนะคะ ถ้าเป็นไข่ขนาดใหญ่เราก็จะใช้2ฟองก็พอ ค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะเราก็จะคลุกส่วนผสมไปเลย ค่ะคลุกให้เข้ากันนะคะ ค่ะเดี๋ยวพอเราคลุกได้แบบนี้แล้วนะคะ เราเตรียมไปตั้งกระทะเลยนะคะค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเอาทอดมันที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงทอดนะคะ ค่ะค่อยๆทอดจนหมดเลยนะคะ ค่ะแล้วก็มากลับทอดมันกันนะคะ ทอดให้เหลืองทั้งสองด้านเลยนะคะ ค่ะไฟที่เราใช้ทอดนะคะก็จะเป็นไฟปานกลางนะคะ ค่ะกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ โอเคค่ะได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ตักไปสะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะส่วนที่เหลือนะคะเราก็จะทอดให้หมดเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมการทำน้ำอาจาดกันนะคะก็น้ำปลาขออภัยค่ะเป็นน้ำส้มสายชู250 กรัมนะคะ ค่ะแล้วก็น้ำตาลทราย350 กรัมแล้วก็เกลือ 1 ช้อนชานะคะ ค่ะ แล้วก็ตั้งไฟเคี่ยวให้เกลือน้ำตาล ละลายนะคะ ให้มีความหนืดเล็กน้อยนะคะ ค่ะแล้วก็เอามาเทพักใส่ถ้วยนะคะแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าใส่หอมแดงซอยใส่แตงกวานะคะ ส่วนผสมอันนี้นะคะที่เป็นผักหอมแดงแล้วก็พริกนะคะตามชอบเลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะ ค่ะแค่นี้เราก็จะได้ทอดมันเห็ดที่พร้อมทานแล้วนะคะรับรองว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะถ้าเมนูนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะค่ะแล้วก็อย่าลืมไปทำตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ